สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนนะ ก็ยังมีฟุตบอลมาให้ทุกคนได้ตามเชียร์กัน 1 คู่เช่นเคยครับ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับสมาชิกในกลุ่มจะได้ร่วมทายผลฟุตบอลโลกเพื่อลุ้นของรางวัลมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาท แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับมากันที่ฟุตบอลน่าเชียร์ในค่ำคืนนี้เป็นเกมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่จะลงเตะกันในเวลาตี 3ครับซันเดอร์แลนด์เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะมิลวอลมา 3-0 ในลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนสำหรับความพร้อมของทีมยังไม่มีแดเนียลบาล่าแนวรับที่บาดเจ็บส่วนทางด้านรอสจวตกองหน้าก็ยังไม่ฟิตพอลงสนามคาดว่าเอลิสซิมจะได้ออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมส่วนเวสต์บอมเพิ่งจะแพ้เอลเช่มา 0-1 ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดสำหรับความพร้อมของทีมไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาทำให้ตัวหลักอยู่กันครบโดยมีดาริลไดยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้เจสวอเรสจอห์นสวิตกับเกดี้อีอันดากาน่าเป็น3ประสานคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังซันเดอร์แลนด์อยู่ในช่วงฟอร์มดีด้วยผลงานชนะ 3 จาก 5 เกมหลังสุดและยิงได้ถึง 8 ประตูส่วนทีมเยือนเวสต์บอมผลงาน 3 เกมหลังสุดในลีกถือว่าโหดด้วยการชนะรวดแบบไม่เสียเลยสักประตูเดียวแต่ด้วยมาตรฐานของนักเตะและความมั่นใจของทั้งคู่ที่ไม่ต่างกันบวกกับเวสต์บอมบังคับชนะ 1 ประตูดูแล้วโอกาสเสมอสูงแบบนี้เชียร์ซันเดอร์แลนด์ดีกว่าไม่น่าจะทำให้ผิดหวังครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะรวมไปถึงคนที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับวันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ